อี พี สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และ วิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คำถาม ข้อหนึ่ง นายเอก ฟ้องนายโทเป็นจำเลย ขอให้ชำระค่าสินค้าโดยอ้างว่า ได้รับโอนสิทธิเรียกร้อง มาจากนายตรี นายโทให้การต่อสู้ว่า นายตรี ยังส่งมอบสินค้าให้ไม่ครบ ทั้งนี้ค่าสินค้า ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ขอให้ยกฟ้อง วงเล็บกอไก่ ในวันสืบพยานโจทก์ในแสง ยื่นคำร้องว่า ผู้ร้องเป็น โจทก์ฟ้องนายตรีเป็นจำเลยให้ชำระหนี้เงินกู้ ระหว่างพิจารณา ศาลมีคำสั่ง อายัดเงินค่าสินค้าที่นายตรีมีสิทธิ์ จะได้รับจากนายโทจำเลยไว้ชั่วคราว ก่อนพิพากษา และต่อมาศาลได้มีคำพิพากษา ให้ผู้ร้องชนะคดีแล้ว นายตรี กับโจทก์ สมยอมกัน โอนสิทธิเรียกร้องรายนี้ ให้โจทก์นำคดีมาฟ้องจำเลย เพื่อไม่ให้ผู้ร้อง ได้รับชำระหนี้ตามคำพิพากษา ผู้ร้องขออนุญาต เข้ามาในคดี วงเล็บขอไข่ ถ้าศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระเงินค่าสินค้าแก่โจทก์ตามฟ้อง และคดีถึงที่สุดแล้ว ต่อมาจำเลย นำเงิน ที่จะต้องชำระตามคำพิพากษา มาวางศาลแล้ว โจทก์ยื่นคำแถลง ขอรับเงินที่จำเลย นำมาวางศาล และในเสียง ยื่นคำร้องว่า โจทก์ทำสัญญาโอนสิทธิเรียกร้อง ในการรับเงินตามคำพิพากษา ในคดีนี้ ให้แก่ผู้ร้อง เพื่อชำระหนี้ที่โจทก์มีอยู่ต่อผู้ร้อง โดยโจทก์และผู้ร้องได้แจ้งโอนการโอนสิทธิเรียกร้องให้จำเลยทราบแล้ว การที่โจทยื่นคำแถลงขอรับเงินดังกล่าว ทำให้ผู้ร้องได้รับความเสียหาย จึงขออนุญาต ขอรับเงิน ตามคำพิพากษาแทนโจทก์ ให้วินิจฉัยว่า ศาลจะพิจารณาสั่งคำร้องของนายแสงตาม ข้อกอไก่ และคำร้องของนายเสียง ตามข้อขอไข่อย่างไร ถงคำตอบ ข้อหนึ่ง วงเล็บกอไก่ นายเอกฟ้องนายโทเป็นจำเลยให้ชำระหนี้ ค่าสินค้าโดยอ้างว่า ได้รับโอนสิทธิเรียกร้องค่าสินค้า มาจากนายตรี นายแสง ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของนายตรีซึ่ง ในระหว่างพิจารณา ศาลได้มีคำสั่งอายัดสิทธิเรียกร้องที่นายตรี มีต่อนายโทจำเลยไว้ชั่วคราว ก่อนพิพากษาด้วยแล้ว การที่นายตรีกับนายเอก โจทก์ สมยอมกัน โอนสิทธิเรียกร้องรายนี้ ให้นายเอก โจทก์มาฟ้องนายโทจำเลย เพื่อไม่ให้นายแสง ผู้ร้องได้รับชำระหนี้ ตามคำพิพากษาจากนายตรี โดยที่นายตรี กับนายเอก โจทก์ ไม่มีมูลหนี้ต่อกัน นายแสงผู้ร้องจึงมีสิทธิ์ร้องสอด เข้ามาเป็นคู่ความ เพื่อยังให้ได้รับความคุ้มครอง ตามสิทธิของตนที่มีอยู่ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีวินาความแพ่ง มาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่ง วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าหกเก้า ทับสองพันสามสิบ วงเล็บขอไข่ เมื่อในเอกโจทก์ โอนสิทธิเรียกร้อง ที่จะได้รับเงินค่าสินค้าตามคำพิพากษา ให้แก่นายเสียง ผู้ร้อง โดยมีหนังสือแจ้งการโอนสิทธิเรียกร้องให้นายโทจำเลยทราบแล้ว สิทธิเรียกร้องของนายเอก โจทก์ ย่อมตกเป็นของนายเสียงผู้ร้อง นายเอกโจทก์ ไม่มีสิทธิ์ ที่จะรับเงินตามคำพิพากษาจากนายโทจำเลย การที่นายเอกโจทก์ยื่นคำแถลงขอรับเงินที่นายโทจำเลย นำมาวางศาลทั้งๆที่นายเอกโจทก์ สิ้นสิทธิ์ ไปแล้ว ศาลชั้นต้น ชอบที่จะสั่งไม่จ่ายเงินที่จำเลย นำมาวางให้แก่นายเอกโจทก์ นายเสียงผู้ร้อง จึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับ ตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง และถูกโต้แย้งสิทธิ์ คำร้องขอรับเงิน ตามคำพิพากษาของนายเสียงผู้ร้องถือได้ว่า เป็นคำร้องสอด อันเนื่องมาจากนายเสียงผู้ร้องมีสิทธิเรียกร้อง เกี่ยวเนื่องด้วยการบังคับตามคำพิพากษา ชอบที่จะ ร้องเข้ามาในชั้นบังคับ ตามคำพิพากษาได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่ง วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์สี่สี่ ทับสองพันสี่สิบห้า ศาลชอบ ที่จะมีคำสั่งรับคำร้องของนายแสงตาม วงเล็บกอไก่ และคำร้องของนายเสียง ตามวงเล็บขอ ขอไข่ ไว้พิจารณา